สวัสดีครับผม เตรียมใส่ปุ๋ยหมากเนาะครับเนาะ ปุ๋ยให้ข้าวฮวงดก เพิ่มเมล็ดให้ได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วย ในพื้นที่ ปลูกข้าวนี้ ไร่กว่าๆครับผมตีซะหนึ่งไร่ หนึ่งงานกว่าๆเนาะเพราะว่ามัน เอ่อ ข้าวมันขึ้นบ่เต็มตอนแรกตรงนี้มันบ่มีข้าวดอกพอดี เอากบมาปล่อยครับปลามันก็เลย อาจจะได้ส่วนหนึ่งอาหารปลาอาหารกบหรือว่าขี่กบขี่ปลาก็เลย ตรงนี้ก็เลยงามขึ้นมาครับบัดนี้ ก็เลยสิมีประมาณไร่กว่าๆแต่ ข้างล่างนั่นก็งามเกือบ เกือบเกือบเกือบทั้งไร่เนี่ยก็น่าจะงามทั้งเบิดแหละครับผมก็เลย จะใส่ปุ๋ย หนึ่งกระสอบนี่ผมว่าบ่เบิดดอก หนึ่งกระสอบมันมีห้าสิบกิโลกรัมเนาะครับเนาะ เบื้องต้นทั้งเบิดนี่ผมสิหว่านจัก สามสิบ สามสิบกิโลเนาะครับเนาะ ผมคิดว่าเด้ มันอาจจะเป็นสูตรสำเร็จหรือเปล่าหรือว่าจังไดผมก็บ่ฮู้แต่ว่าผมคิดว่าถ้าถ้า ไร่กว่าๆถ้าใส่ หนึ่งกระสอบห้าสิบกิโลนี่มันสิบ่ โพดปุ๋ยโพดบ่หรือจังไดมันสิบ่เยิงบ่หรือจังได หรือว่าแฮ่งใส่หลายแฮ่งดีคือใส่ผงชูรส นี่บ่ครับก็บ่แน่ใจเนาะ เบื้องต้นผมสิใส่ทั้งหมดนี่ ในพื้นที่ไร่กว่าๆนี่ผมสิใส่ คิดว่าสามสิบกิโลกรัมเนาะครับเนาะ ก็สิลองเบิ่งแต่ว่าถ้ามี คอมเมนต์ ย้อนหลังมาหรือใครอยากแนะนำ ว่าอาจารย์ที่เป็นเซียน เฮ็ดนาว่าได้ข้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ รบกวนคอมเมนต์มาได้นะเด้อครับเด้อ เพราะว่าผมก็